สวัสดีค่ะจอจอจอบลาบลาบลานะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ เป็น random นะเป็น random นะจ๊ะไม่ต้องเลือกไพ่นะจ๊ะเป็นของเราทุกคนค่ะเป็นของเราเรา อธิษฐานเอาเลยค่ะรับพลังงานบวกๆไปเลยค่ะนะคะ ความในใจ จากใจคนเงียบนะหรือว่า ก็ไม่เงียบหรอกแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยไม่ค่อยบอกความรู้สึกนะเราจะมาดูความในใจจากใจคนเงียบนะ <coughs> จริงๆแล้วเขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าเขามีภาระหน้าที่มากมายที่ต้องรับผิดชอบก็เลยยังไม่สามารถที่จะ take action ในเรื่องของความรักกับคุณได้เขาได้จะเฝ้าแต่มองคุณมีพลังงานดึงดูดเขาสูงมากเขายอมคุณเขาแบบว่า สู่ฮกให้กับคุณว่าโอ้โหคุณนี่เก่งจริงๆเลยคุณก็เขายอมคุณอ่ะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเก่งทั้งด้านบู๊บุญเลยนะเก่งทุกด้านเลยนะทั้งหน้าที่การงานรูปร่างหน้าตานะคะอุปนิสัยใจคออะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นคนที่เก่งหมดเลยนะความในใจของเขาเขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆตอนนี้นะแม่หมอมองว่าเขาอยากพบเจอกับคุณอยากได้พูดได้คุยกับคุณอยากได้ สังสรรค์ปาร์ตี้กับคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้า นะมันมีความที่แบบว่าเขายังเลือกไม่ได้เขายังทำ อะไรไม่ได้นะเพราะมันเป็นความที่แตกต่างมีความที่แตกต่างกันอาจจะเป็นรักต่างวัยอาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องอาจจะอยู่ไกลกันต่างแดนสร้างระยะห่างหรือมีประเด็นที่แบบว่ายังไม่สามารถที่จะแสดงความรักต่อเราได้แต่เชื่อเถอะว่าเขารักคุณ เขาบอกว่าเขาเนี่ย ตอนนี้นะเขาโหมงานหนักมากๆเลย แล้วเขาก็แบกความรู้สึกไว้แต่เพียงผู้เดียว แบกความรู้สึกที่อยากจะ take action กับคุณอยากจะมีความสุขร่วมกันกับคุณอยากจะได้พูดคุยกับคุณอยากได้ล้อเล่นกับคุณ นะคะอยากได้ล้อเล่นกันอยากได้คุยกันแบบสนุกอยากได้ทำงานร่วมกันด้วยนะอยากใกล้ชิดกันนั่นเองนะคะ ดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะข้อความจากคนเงียบตอนนี้นะแม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ เขาทำงานอยู่ค่ะนะยังไม่เสร็จงานเลยคิดถึงคุณมากๆในขณะเดียวกันก็ส่องคุณแล้วก็มีการรอคอยนะชะเง้อมอง นะรอคอยแต่ก็ ทำจิตทำใจนะว่า มันห่างกันเนาะเป็นไปไม่ได้ต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่างไม่สามารถ take action ได้ <coughs> ในเรื่องของความรักเขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเจ็บปวดและรอคอยความรักความเมตตาจากคุณ นะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะเขาอยากจะบอกคุณว่า คุณเนี่ยเก่งจังเลยคุณกุมหัวใจเข้าไปทั้งหมดแล้วเขาหลงรักคุณแต่เขาไม่สามารถแสดงออกกับคุณได้เขาได้แต่ take action ในเรื่องของการงานธุระปะปังเท่านั้นเขารู้สึกเจ็บปวดและผิดหวังกับคุณแล้วก็รอคอยค่ะรอคอย ความรักความเมตตาจากคุณ เขาไม่สามารถ เดาใจคุณได้เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไร คุณก็เหมือนแบบนิ่งๆ เฉยๆใส่เขานะ ต่างคนต่างทำหน้าที่มีภาระหน้าที่เขาก็มี ภาระหน้าที่ที่จะต้องทำเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำก็เลย take action ในเรื่องของความรักยังไม่ได้นะเขาได้แต่รอเวลาเขารอเวลาเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ดีนะแต่เขาอ่ะ มันยังไม่กล้าบอกความรู้สึกเขาได้แต่รอเวลา รอคอยว่าเพื่อที่จะได้รู้ความรู้สึกของคุณ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ เขาส่องคุณหนักมากเขาคิดถึงคุณหนักมากเขา แม่หมอมองว่าเขาปวดหัวด้วยแหละตอนเนี้ย รู้สึกปวดหัว ส่องแล้วก็เงียบแล้วก็ซึมเศร้า เพราะเขาหลงรักคุณ เขาอยากบอกคุณว่าเขาหลงรักคุณ นะ <coughs> ทีนี้มาดูความ ฟังใจ ของเขานะคะ ฟังใจของเขาว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะจากความในใจ ความในใจนะ จากใจคนเงียบ ความในใจจากเขานะ จากใจคนเงียบเขาเงียบหรือว่าเขาแบบคล้ายๆกับว่าเขาไม่กล้าพูดอะไรหรือไม่ได้พูดอะไร เขาอยากมีคุณเป็นครอบครัวนะคะ เป็นสามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันนะ ตอนนี้เขาเหงามากแล้วเขาคิดถึงคุณมากที่สุดเลย นะเขาได้แต่ละเมอเพ้อพบเป็นก้อนหินละเมอนะละเมอเพ้อพบถึงคุณ คล้ายๆกับว่าส่องคุณแล้วก็ มโนถึงคุณแล้วก็เครียดมากเป็นประสาททรายเครียดมากๆเลย อยากกอดคุณคิดถึงคุณสุดๆอยากกอดคุณแล้วก็มีน้ำตาไหลด้วยนะคุณเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คุณอยู่บนโสตประสาทของเขาตลอดเว้หรอ นะแต่เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาแบบเศร้าๆเหงาๆนะถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวแล้วก็กุมขมับน้ำตาไหลเขาอยากกอดคุณมากเขาละเมอเพ้อพบถึงคุณนะคะมาดูความรู้สึกลึกๆในใจของเขาด้วยไพ่อลิสน้อยนะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะที่โหยหาแต่เพียงคุณนะตอนนี้เขาโหยหาแต่เพียงคุณเขาอยากบอกคุณว่าเขาโหยหาแต่เพียงคุณเขาได้แต่แบบ คิดถึงคุณนะตอนนี้เลยนะเขาคิดถึงคุณ นะคะ คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะรู้อะนะเขาอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะเขาจึงถึงจะ take action กับคุณในเรื่องของความรักได้นะ แล้วเขาก็คิดไปคิดมามันก็แบบคล้ายๆอ่ะเขาละเมอเพื่อพบแต่ฝ่ายเดียวนะคะเขาอยากมีอิสระทางการที่ได้ take action กับคุณในเรื่องของความรักนะคะ แล้วเขาก็แบบคลั่งรักคุณนะเขาคลั่งรักคุณสองใบเลยนะจ๊ะแล้วเขาก็อธิษฐานถึงว่าขอให้ได้เป็น แฟนกับคุณนะคะขอให้ได้รักกันกับคุณมาดูซิว่าเขาอยากทำอะไรกับเรา มากที่สุดนะจ๊ะ เขาอยากจะทำอะไรกับเรามากที่สุดณตอนนี้เลยใน แค่ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณสุดๆไปเลย นะคะอยากฟังเพลง ที่คุณร้องค่ะ ตอนนี้เขามองพระจันทร์อยู่นะ Look to the star เขามองดวงดาวอยู่เขามองพระจันทร์เขามองดวงดาวอยู่แล้วคิดถึงเสียงเพลงที่คุณร้องหรือส่งเพลงให้กันอะไรประมาณนี้นะคะอยากที่จะวางแผนกับคุณนะเพื่อที่จะ แบบ ได้ปลดปล่อยพลังงานและปลดปล่อย energy อยากจะมีความสุขร่วมกันกับคุณอยากฟังเพลงที่คุณร้องอยากดูคุณเต้นรำนะ คะมาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะข้อความ <coughs> ความในใจจากคนเงียบนะใจคนเงียบด้วยไพ่ love นะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกความในใจจากคนเงียบ I wish to love as always love นะฉันอยากจะรักและรักตลอดไปนะ เขาก็จะรักคุณตลอดไปนั่นเอง Please let me know even a bit of your thought ขอให้ฉันได้รู้ความคิดคุณสักนิดเขาอยากรู้ว่าคุณน่ะ รักเขาไหมชอบเขาไหม เขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณนะคะ You are all the time in my head คุณเลยอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลาเนี่ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะ แค่ You are the beauty of my heart นะคุณคือความงดงามในใจของฉันโอ้ ว้าวนะคะ Those eyes are so meaningful ดวงตาคู่นั้น มีความหมายมากว้าวสบตากันละสิ You have no idea how much I love you คุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักคุณแค่ไหนอู้เขารักคุณค่ะจริงๆนะ I also don't understand myself ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมต้องมารักคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองนะมาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีกนะข้อความในใจของคนเงียบนะด้วยไพ่คุณนุ่นนะ ความในใจของคนเงียบด้วยไพ่คุณนุ่นนะเขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะจ๊ะ เธอรักคนอื่นอยู่หรือเปล่ามีความสงสัยนะคะ การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมาก เขาอยากเจอกับคุณนะคะ รักเธอมากๆเลย เข้าใจไหม นี่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้นะ รักนะ แต่ไม่แสดงออกก็ไม่กล้าแสดงออกนะ อย่าไปคิดมากอะไรนักเลยนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือได้การพบเจอกับคุณนะคะ คุณก็ไม่เคยแสดงออกเหมือนกัน <laughs> คุณก็ไม่เคยแสดงออกเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะ ก็จบไปนะสำหรับ random นะ ความในใจ <coughs> ของคนเงียบนะ หรือคนที่แบบพูดหวานไม่ค่อยเป็นไม่แสดงความรู้สึกนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ สรุปแล้วคือเขาก็รักคุณนั่นแหละนะจ๊ะ ก็จบไปสวยสวยอะไรคะอะไรแม่หมอ สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา